สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Call Me Gamer นะครับ เมื่อกี้เราก็ได้ยิงเครื่องบินไปแล้ว อันนี้เราก็กลับมาข้างในเลยแล้ว มา เฮ้ยออกจะออกแบบกระตุกนิดนึงนะครับ เพราะว่าอัพคลิปอยู่ก็ เฮ้ย ทางไหนวะ อ้าว ให้เดินขึ้นไปข้างบนเหรอ เอาประตูนี่เหรอ เอาประตูล็อก เอ่อ เอ่อ ให้ทำอะไรวะ เฮ้ย ปุ้งปุ้งขี้หักใน กล่องพยาบาลเก็บ ปุ้ง ขี้หักใน เฮ้ย ขี้กากว่ะ <laughs> โดนยิงทีเดียวตาย เย้ ชนะ อุ้ยเสียวว่ะแม่งมีกันเยอะ มาละมาละวิ่งมาละ มันวิ่งไปทางนู้นละ มันไม่เห็นเราใช่ไหม แม่งยืนเล็งแม่งยิงดักมาเลยดีกว่า มันกันมันให้ไปทางไหนวะ อ้าวกระสุนหมดอีกไอเวนไอเวนเอ้ยไอเวน อ้าวกระสุนกูหมดอีก อืออือยิงให้ขี้ปิ้น ทางไหนอันไหน อันนี้เหรอ อ๋อให้เรายิงให้ฟัง โอเคได้จัดให้เลยจัดให้งามๆเลยอ่าจัดให้งามๆยิงทิ้งก่อนสี่นัด ยิงทิ้งยิงทิ้ง ปึ๊บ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 ตามแผนที่ไปครับ เออเออ เออ ดูจะง่ายมาก เออมาให้เราไปทางนี้นะครับแล้วก็ ลงลงไงอ่ะ อ้าวไม่กูทำไงวะเนี่ยอ๋อมันไม่ได้ขึ้นลิฟต์มันให้ไปทางนี้ อ๋อไม่ใช่ทางนี้ ทางไหนวะเนี่ย โอ้ยไอสัตว์อ้าวขี้อยู่เหรอถ้ามันขี้อยู่เหรอ ขี้อยู่เปล่าอ้าวเสร็จแล้วใช่ไหมขี้เสร็จแล้วอ้าย ขี้ยังไม่เสร็จใช่ไหมเช็ดตูดหรือยัง เช็ดอืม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 ตูดแหก อึ๊บ อึ๊บเก็บวางยาเก็บวางยา เฮ้ยอ้าวทางตัน อ้าวไปทางไหนวะเนี่ย เอ่อ ทางนี้ป่าวะ ไม่ใช่ไปทางไหนวะ ทางนี้ โอเค เออมันไปทางไหนของมันวะเนี่ย เอองงละงงละ เฮ้ยห้องอะไร อ๋อไม่ใช่ อันเนี้ยแหละมั้งมาให้ลงเหมือนกันแล้วจะไงอะให้กูไปยังไงอะ อ่ะเงี้ย ไปทางไหนฟะ นี่เดินสักจะครบแล้วเนี่ย สำรวจห้องน้ำโอเค เดี๋ยวก่อน โอเค โถนี้เลอะคาบฉี่ โอเคโถโถนี้โอ้ มึงเก่งมึงกดน้ำให้ด้วยมึงโคตรเก่งเลยอ่ะโอ้โหตามตาแล้วกดน้ำด้วย โอเคเก็บ ไม่ได้อะไรโอ้ยแม่งสกายมันก็ตึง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 เดียวเลยโคตรรำคาญเลยทำไม อืมอืม อ่ะเอ้ยเอ้ย โอ้ my god โอ้แม่งตึงไม่เลิกนะครับมันตึงไม่เลิกอือหือไม่ยั้งไม่ยั้ง อือหือ summer sale summer sale อือหืออือหือไม่ต้องสนใจนะครับนี่มันสกายของผมเอง เออ เออ ไอ โอเคโอเค โอเคโอเคสนุกพอยังสนุกพอยังฮะสนุกพอยัง ฮะ ฮะฮะ ฮะ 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 ฮะพอยังสุขใจยัง ฮะไม่ทำอะไรต่อวะ ฮึ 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 นี่กูยิงด้วยนะกระสุน นี้กดจึ๊บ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  จึ๊บอ๋อกดปุ่มนี้นะครับแล้วมันก็อ้าวลงเย้ ลงแล้วจึ๊กจึ๊กตริงเฮ้ยปิวปิว ปิวตายขี้หักในปิวปิวปิวตาย อ้าวตายหมดแล้ว ไอ้สัตว์ ก็ทักกูมาไม่เลิกเนอะ เอ้า สนุกอยู่ไงเนี่ยนะมันติดลมอยู่อีกเหรอ ฮะใครแม่งทักสกายมาวะเนี่ย โอ้ยโอ้โห จัดหนักมากเลยนะจัดหนักมากเลยนะ เออ ตายหมดยังตายหมดยังเฮ้ย มันให้โดดลงไปปะวะ เดี๋ยวก่อนแต่เราต้องเคลียร์ข้างล่างให้มันตายหมดก่อน โอเคมันตายหมดแล้วยังไงต่อโอ้เก็บเกียร์ โอเคมันให้โดดลงมาโอ้ เย้กูมาแบบ The Matrix The Matrix เฮ้ยจุ๊บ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 ตาย ลงไปรับประทานขี้เป็ดเออไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ ฮะ โอ้ โอ้โอ้ ทำให้ทำอะไรวะ เฮ้ย จะเดินหนีกูทำไมจะเดินหนีกูทำไม ฮะให้วิ่งไปข้างนอกเลยเหรอโอ้โหแม่งให้เดินทางไกลเว้ย ลูกเสือลูกเสือ โอ้โหแทนที่จะมีรถให้กูไปเนาะให้กูเดิน อือหือ สุขใจกับรอยเท้า เอ้ยจิ้วจิ้วจิ้วเอ้ยไอ้เชี่ยกระสุนหมดปิ้วปิ้วปิ้วตายปิดแป๊กแป๊กแป๊กตายเจอบีบีกันเข้าไปตายเลย เฮ้ยแป๊กแป๊กอ้าวกระสุนหมด แป๊ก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 ตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครแม่งยิงกูวะอยู่ไหนโอ้ยอยู่บน แป๊กแป๊กอุ้ย ใช่วะแป๊ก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  ใช่วะมองไม่เห็นวะ เฮ้ยแป๊กแป๊กแป๊ก ตาย ตาย ยิงทิ้งหนึ่งนัดเฮ้ยแม่งยังรอด มึงลุกได้เหรอลุกได้เหรอมึงสปีช สเปเชียลจริงเลยนะ เอ๊บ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 ปิ้วปิ้วดาบอันนะอุ้ยอุ้ยใครยิง ใครยิงกูวะ ใครยิง เฮ้ยใครยิง อุ้ยใครยิง เฮ้ยกูโคตรกล้าเลยอะ เฮ้ยปิ้ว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 เฮ้ยปืนสั่นปืนทุบปิด เออจะไปไหนจะไปไหน โอเคทางนี้ถูกแล้ว เฮ้ยวอเฮ้ยแวร์เฮ้ยพูดภาษาอังกฤษผิดอีก เออ เฮ้ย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 โอ้โหแม่งโคตรสูงเลยอะ เฮ้ยเออปุ๊บปุ๊บปังปังอุ้ยฉันตกใจหมดเลย โอเค เปิดสวิตช์ ตึมตึมติ้ง ติ๊กตึกตึก ทางไหนประตูนี้ป่ะ เอาเปิดไปได้ด้วยแล้วกูยืนรอแล้วนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยใครมันยิงใครยิงใครยิงใครยิง อืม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 อะไรอะไรอยู่ไหนปึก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  ปึกปึกปึก ยิงจากต้นซุ่มยิงจากข้างบนนะครับอุ้ยอุ้ยมันยิงแล้วมันยิงแล้วแล้วมันยิงแล้วแล้ว เราต้องยิงมันให้ตาย เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง อ้าวให้โผล่หัวออกมาเลยนะครับ ป๊อตไปเลยทีเดียว ไม่ให้เราไปไหนต่อวะ ให้ลองปีนหาข้างล่างใช่ไหม ไม่ใช่ดิมันให้อยู่ข้างบน ให้เราคุมไปเครื่องเนี่ยนะเครื่องปั๊มน้ำอะไรเนี่ยนะ เอ่อ ไปทางไหนต่อเอ่อ เอ่อ รอมันดูดน้ำเหรอ ฮะ รออะไร ให้รออะไร โอ้ยอย่าบอกให้วิ่งกลับไป ให้กูมาบีบแต่ไอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วให้วิ่งกลับ โอ้โห ถ้ามีเฟอร์รารี่สักคันนี้จะภูมิใจมากเลยเนี่ย อือหือ อย่าบอกว่าเจอลงมา อุ้ย กะแล้ว กะแล้วลงมาต้องเจอ กะแล้ว กะแล้ว ประมาณสองสามตัวได้ โอเค เห็นลงมาแล้วตายทางนี้ตัวหนึ่งอยู่ใช่ไหม อ๋อ มันเข้าข้างในแล้วก็ปล่อยมันไป เฮ้ย มันถ้าเราไปทางแถวนี้ โอ้ย โอ้ โอ้ yeah โอ้ hello hi hey what the fuck อ้าว จบแกแม่งจบง่ายจังวะ ขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับ